Live Music Benefit for Lam Morrison Guitar King รวมพลังร็อกระเบิดความมันส่งกำลังใจให้แหลมมอริสัน เมืองพัทยาร่วมกับสมาคมดนตรีพัทยาและ HardRockCafe จัดคอนเสิร์ตร็อกครั้งยิ่งใหญ่ Live Music Benefit for Lam Morrison Guitar King ที่ HardRockCafe พัทยากลางจังหวัดชลบุรี ส่งกำลังใจให้ศิลปินร็อกระดับตำนาน Guitar King เมืองไทย แหลมมอริสัน ที่กำลังพักรักษาตัวจากอาการป่วย บรรยากาศภายในงาน HardRockCafe คึกคักเป็นพิเศษ ได้รับความสนใจทั้งแฟนเพลงชาวไทยและต่างชาติ ที่มารอชมคอนเสิร์ตกันอย่างมากมาย และก่อนคอนเสิร์ตจะระเบิดความมันได้รับเกียรติจากนายปรเมศ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา กล่าวเปิดงานร่วมด้วยนายบรรจงบันทูลประยุกต์ นายกสมาคมดนตรีพัทยา เชิญชวนทุกคนส่งกำลังใจให้กับศิลปินร็อกและมอริสันที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตพร้อมครอบครัวในครั้งนี้ด้วย จากนั้นสองพิธีกรนกบริพันธ์ชัยภูมิ และหมอกฤษคอนเฟิร์ม สุกกฤษประทุมศรีวิโรธก็พาเข้าสู่บรรยากาศร็อกสนั่นเมืองค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดของคุณพ่อนะคะก็มีศิลปินหลายท่านมาร่วมยินดีในวันเกิดคุณพ่อนะคะที่วันนี้คุณพ่อแบบดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็ดูสดชื่นแบบทุกคนแบบมาให้กำลังใจเยอะมากนะคะแนทก็อยากขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกๆคนที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญแนทต้องขอบคุณพี่นกบริพันธ์นะคะที่จัดงานนี้ให้คุณพ่ออะค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะเพราะว่าคุณพ่อปกติเขาจะเหมือนแบบไม่ค่อยอยากเล่นกีตาร์แล้วแต่พอวันเนี้ย หนูรู้สึกได้เลยว่าคุณพ่ออยากกลับมาเล่นกีตาร์อะค่ะใช่
เป็นไงบ้างคะคนมาค่อนข้างเยอะเลยให้กำลังใจคุณพ่อแล้วก็วงดนตรีนิดนึงค่ะ
ใช่คือแบบมีแต่คนมาถามว่าทำไมคุณพ่อถึงดีขึ้นขนาดนี้เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยคือคุณพ่อแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ คืออยู่บนเตียงตลอดเวลาไม่เดินเลยแล้วก็ไม่พูดใช่แล้วก็3วันเข้าโรงบาล3วันเข้าโรงบาลโซเดียมตกตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ มีวันหนึ่งแนทอะตอนนั้นแนทเริ่มแบบ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคือรักษาคุณพ่อมาก็หลายโรงบาลแล้วแต่พอคุณพ่อยังไม่ดีขึ้นแถมโซเดียมยังตกตลอดคุณหมอก็ไม่รู้สาเหตุใช่ไหมคะจนกระทั่งอาบางมีนน่ะค่ะเขาโทรมาบอกว่าเนี่ยมีด็อกเตอร์คนหนึ่งเก่งมากๆลองดูไหมเขาจะฟื้นฟูคุณพ่อให้ค่ะก็พาไปค่ะมันชื่อว่า SRB ค่ะเป็นแบบศูนย์บำบัดร่างกายอะค่ะที่แนทพูดคือต้องบอกเลยว่าพ่อดีขึ้นมากจากที่นี่เลยค่ะแบบจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้จากที่พูดไม่ได้ตอนนี้กลับมาพูดได้ค่ะเป็นที่เดียวกับที่พี่แจ็คไปฟื้นฟูอะค่ะ ใช่แบบ
กี่เดือนแนทที่คุณพ่อไปรักษา
แค่ 4รอบเองค่ะไปฟื้นฟูมา4ครั้งค่ะ
ครั้ง สี่ครั้งเอง
4ครั้งคืออาทิตย์หนึ่งทำ3รอบศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วล่าสุดไปทำมาวันจันทร์อังคาร
ก็คือทำติดๆกันเลยเหรอ
ใช่ ทำติดๆกันแบบทุกอาทิตย์อะค่ะทำมาทั้งหมด5รอบค่ะไม่ใช่4ครั้งรอบที่ผ่านมาล่าสุดคือ5ครั้งคือดีขึ้นแบบดีขึ้นมากจนแบบ โอ้โฮหนูขอบคุณพระเจ้าทุกวันเลยที่แบบว่าส่งการช่วยเหลือมาทางแบบเพื่อนๆคุณพ่อที่รักคุณพ่อแล้วก็พาคุณพ่อไปฟื้นฟูบำบัดจนแบบ มันดีขึ้นจนหนูตกใจอะค่ะคือคุณพ่อตอบสนองได้ปกติเลยแล้วก็ความจำกลับมาด้วยค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปเติมโซเดียมที่โรงพยาบาลอีกแล้วด้วยค่ะ
อ๋อก็คือเลิกไปเติมเลยกี่เดือนแล้วอะที่เลิกไปเติมเดือนหนึ่ง
เลิกเดือนหนึ่งค่ะประมาณเดือนหนึ่งใช่แบบคือแข็งแรงแบบเห็นได้ชัดเพราะปกติอะพอผ่านไปสัก3วันหลังจากให้โซเดียมมาคุณพ่อจะซึมแล้วก็จะไม่กินข้าวจะไม่พูดพูดไม่รู้เรื่องด้วยแล้วก็ไม่มีแรงพูดไม่มีแรงเดินเบลอๆค่ะแต่ตอนนี้คือไม่มีอาการอย่างนั้นเลย
เบอร์
มันเป็นการรักษายังไง
ค่ะ มันเป็นการแช่ในน้ำอะค่ะซึ่งน้ำเนี่ยจะประกอบด้วยเหมือนกับคลื่นแสงคลื่นสีคลื่นเสียงเป็นการบำบัดโดยน้ำอะค่ะเขาก็บอกว่ามนุษย์เราอะละ80%เป็นร่างกายเป็นน้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาเอาโอโซนผ่านเข้าไปในน้ำมันเป็นการล้างสารพิษในร่างกายแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เป็นการปรับสดุลแล้วก็ปรับสมดุลแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ที่ตายไปแล้วเอาจริงๆหนูไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
ลงไปแช่น้ำอะฮะ
จริงๆรู้จากไหนที่แบบทำไมถึงพาคุณพ่อไปที่นี่
เพื่อนคุณพ่อโทรมาเขาชื่ออาบังมีนเขาเป็นเพื่อนรักของคุณพ่อเลยค่ะโทรมาบอกว่าน้องแนทอาพบวิธีที่จะช่วยคุณพ่อแล้วบอกจริงเหรอคะแล้วหนูก็ร้องไห้หนักมากเขาบอกว่ารับรองว่าคุณพ่อต้องฟื้นเขาพูดแบบนี้เขาเชื่อว่าคุณพ่อจะกลับมาเล่นกีตาร์แบบให้แฟนๆชมได้อย่างเงี้ยหนูก็แบบหนูก็ร้องไห้เลยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมแต่หนูรู้สึกว่าหนูมีความหวังแต่พอเห็นคุณพ่อทำแล้วโอ้โฮอันนี้คือแบบหนูต้องขอบคุณด็อกเตอร์เลยค่ะด็อกเตอร์นฤดมอะค่ะหนูแบบหนูบอกเลยว่าพอด็อกเตอร์เลยแบบว่าคุณพ่อแบบฟื้นเลยอะแบบด็อกเตอร์เก่งมากหนูไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงอะค่ะแต่พ่อฟื้นเลยเขาบอกเขาไม่ได้รักษาแต่เขาฟื้นฟูอะ
อ๋อแสดงว่าคุณพ่อก็กำลังใจดีด้วยแล้วก็ด้วย
ใช่ กำลังใจดีมากค่ะอย่างงานวันเนี้ยคือแบบคุณพ่อคือแบบอยากเล่นกีตาร์เลยอะพูดกับหนูตลอดว่าขอกลับบ้านไปเอากีตาร์ได้ไหมพูดเป็น10รอบเลยแบบพ่อไหวเหรอพ่ออะไรอย่างเงี้ยพ่อบอกพ่ออยากเล่นมากใช่ค่ะ
แนทก่อนหน้าเนี้ยคือแบบเหมือนมีหลายคนตกใจแบบแนทจับมือคุณพ่อโพสต์ภาพจับมือคุณพ่อแล้วก็รูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าคุณพ่ออาการแย่ลง
ไปตอนนั้นน่ะคือตอนที่พ่อเติมโซเดียมทุก3วันออกมากลับเข้าโรงบาลออกมากลับเข้าโรงบาลคือตอนนั้นน่ะแนทแบบ ทุกคนหมดหวังอะแต่แนทอะรู้สึกว่าแบบ แนทยังไม่อยากยอมแพ้อะยังเชื่อว่าคุณพ่อจะฟื้นขึ้นมาได้แนทก็เฝ้าอธิษฐานทุกวันเลยอะจนนั่นแหละที่แนทบอกว่าอาบังมีนติดต่อมาว่าจะช่วยเนี่ยแล้วก็ส่งไปหาเพื่อนเขาอีกทีที่เป็นด็อกเตอร์อะค่ะใช่
ค่าใช้จ่ายแรงไหมแนท
คือด็อกเตอร์ดูแล
เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับคุณพ่อมานานแล้วเขาก็รักคุณพ่อมากเขาอยากจะให้คุณพ่ออยากจะช่วยอยากจะให้คุณพ่อกลับมาแบบ
ด้วย
มิตรรักแฟนเพลงที่รอคุณพ่ออยู่เขาอยากจะทำให้คุณพ่อกลับมาได้อะเขาแบบรักคุณพ่อมากแล้วก็ดูแลคุณพ่อมาแบบอย่างดีโดยตลอดอะค่ะ
วันนี้คุณหมอมาด้วย
คุณหมอมาด้วยค่ะ
อะฮะ
เขาเป็นแฟนคลับคุณพ่อมานานแล้วอะค่ะ
แล้วขอบคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในวันนี้ความรู้สึก
บรรยากาศในวันนี้
ที่คนหลั่งไหลมาแบบให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะก็อยากขอบคุณนะคะพี่นกบริพันธ์มากๆนะคะที่จัดงานนี้ขึ้นแล้วก็อยากขอบคุณศิลปินทุกท่านนะคะคือถ้าพูดชื่อเยอะมากแต่ว่าเยอะแบบความรักของแฟนๆแล้วก็ของนักดนตรีทุกคนมันส่งมาถึงคุณพ่อหนูรู้แววตาของคุณพ่อคือเขามีแต่ความสุขแล้วก็รู้สึกว่าคุณพ่อได้รับแบบพลังแล้วก็กำลังใจจากงานวันเกิดในวันนี้มากๆ นั้นอยากขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะที่มาร่วมให้กำลังใจคุณพ่อและเชื่อว่าอีกไม่นานคุณพ่อต้องกลับมาเล่นเพลงให้ทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ
อย่างวันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์คุณพ่อไหม
วันนี้เหรอคะก็วันนี้ก็มีเค้กมาให้คุณพ่อค่ะก็เดี๋ยวรอจังหวะ พิเศษก็จะแบบมอบให้
งานแต่งงานวันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานแต่งงาน
รวมวันนี้รวมพลัง
<laughs>
ชาวร็อกเลยค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอเคก็ รวมพลังที่ก็ดีใจที่ได้มาเจอ พี่น้องทุกคนแล้วก็ได้ แสดงความกตัญญูต่อพี่แหลมซึ่งเป็นไอดอลในใจเราให้เราเล่นดนตรีร็อกมาจนถึงปัจจุบันเขาเป็นคนแรกที่พี่หลังดูแล้วแบบโอ้อยากเท่แบบพี่แหลมจังเลย เขาก็เป็นพลังผลักดันให้เราแบบออกเพลงไทยที่เป็นสไตล์ร็อก แล้วก็เล่นเพลงสากลอะไรเงี้ยมาโดยตลอด ก็ถือว่าพี่แหลมมีส่วนสำคัญ วันนี้เราได้โอกาสแล้วก็มาร่วมแสดงความกตัญญูให้เห็นว่าพวกเราเคารพทุกคนแต่ไม่ใช่แค่งานนี้จริงๆแล้วเราจัดมาหลายครั้งแล้วที่กรุงเทพพวกเราทุกคนก็ร่วมกันเป็นพลังให้พี่แหลมนั้นฟื้นหายจากสิ่งที่หมดเรี่ยวแรงนี่แหละเอาใช้คำนี้ดีกว่าให้แกกลับมาฟื้นมีพลังแล้วเดี๋ยวยังจะมีพวกพี่แอดคาราบาวเนี่ยเขาก็จะจัดที่โรงเบียร์ถ้าเกิดใครติดตามอยากจะให้ได้รายได้เพิ่มขึ้นก็ติดตามไปที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงได้ก็ลอง search กันดูก็จะช่วยให้เป็นรายได้อีกทางหนึ่งสำหรับพี่แหลม จะได้เราก็ช่วยกันได้ตอนเป็นดีกว่าเราจะบริจาคกันตอนงานศพอ่ะ พี่ว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะกลายเป็นคนอื่นเอาไปใช้ ก็เป็นไปได้ก็เอาตอนนี้เลยตอนที่แกยังมีลมหายใจเพราะว่า Rock and Roll Never Die ครับ
อาการพี่แหลมวันนี้เห็นแล้วแบบอาการดีขึ้นมากรู้สึกไงบ้าง
พี่แหลมดีใจพี่แหลมบอกว่าขอบใจมากวันนี้หลังมาสร้างสีสันทำให้พวกเราสนุกกันมากเลยพี่แหลมดีใจที่หลังยังแข็งแรงแล้วก็ร้องเพลงได้เหมือนเดิม ก็เมื่อกี้ลาท่านก็จะบอกท่านบอกมาแบบนี้แค่นี้เราก็ปลื้มใจแล้วครับ
น้องแนทบอกว่าพี่แหลมบอกอยากเอากีตาร์ขึ้นไปลองเล่นดนตรี
อะไรนะจ๊ะ
อยากเอากีตาร์ขึ้นไปเล่น บนเวทีด้วยพี่แหลมบอก
โอ้ ก็รอให้แกหายดีก่อนดีกว่าเพราะว่า ก็คุณนกเขาก็เล่นแทนให้แล้วประมาณนั้นเพราะว่าตอนนี้แกเหมือนกับว่าแกยังไม่อยู่ในสภาพที่สามารถเล่นได้เนื่องจากโควิดมันหลายปีด้วยผมว่า นักดนตรีจริงๆมันต้องเล่นอ่ะถ้าไม่เล่นหยุดไปนานๆมันก็จะหมดพลังไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าเราไม่ได้ชาร์จแบต พอดีพี่แหลมไม่ได้ชาร์จแบตผมว่าประมาณนั้นเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้อยากให้แกแบบ มีแบตเพิ่มขึ้นมาก็ฝากทุกคนจ้างงานพี่แหลม แล้วเดี๋ยว แกดีขึ้น เดี๋ยวผมไปลองช่วยแกโอเคครับ
งั้นฝากคอนเสิร์ตที่จะถึงนี้หน่อยค่ะวันที่5ของพี่แอร์คาราบาวค่ะ
อ๋อพี่รู้โดยประมาณก็ประมาณนั้นนะครับก็คอนเสิร์ตวันที่5ใช่ไหมที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาไหนนะ
แจ้งวัฒนะเหรอ
ประมาณนั้น search คนสมัยเนี้ยช่างรู้ช่างเห็นไปทุกเรื่อง
ก็ไม่ติดตาม
ถ้ารักกันจริงติดตามเอาเองเลยนั่นก็ถือว่ารักกันจริงบางคนอ่ะ ก็เหมือนกับว่า ไม่ได้เป็นแฟนคลับจริงถ้าแสดงว่าเป็นแฟนคลับจริงก็สนับสนุนพี่แหลมเลยครับ search หาครับเจอแน่นอนคอนเสิร์ตพี่แอ๊ดคาราบาวที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงวันที่5คง search สั้นๆก็ได้คงเจอ
พี่หลังไปด้วยไหมคะ
พี่หลังก็อาจจะไปนั่งชมพี่แอดเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นภาคเพื่อชีวิต
อ๋อวันนั้น
เป็นภาคเพื่อชีวิตไม่ใช่ร็อกแล้ว ก็เพื่อชีวิตทุกวง เป็นมาริวาน่า เป็นพี่แอดเป็นประมาณเพื่อชีวิตทั้งหมดครับผมครับ
จุดมุ่งหมายหลักก็คือ เวลาเราเล่นดนตรีเราก็เหมือนไอ้พี่น้องกันนะ เราเหมือนพี่น้องกัน เราจะ อยากแสดงบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เป็นตัวอย่างของคนเราเวลาอยู่ ในทุกสาขาวิชาชีพอะถ้ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือแบ่งปัน แล้วก็ใช้ไอ้บางสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย ให้เป็นแรงผลักดันให้ได้เกิดประโยชน์ อย่างเราเล่นดนตรีเราก็อยากจะให้คนฟังดนตรี ทุกคนก็มาบริจาคเพื่อเป็นทุนสำรองให้พี่แหลมมอริสัน ในการรักษาตัวเองพี่แหลมฟื้นขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องเหล่านี้เป็นอันดับแรกเลย อยากอย่างน้อยให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่ควรจะ ทิ้งกันเมื่อมีโอกาสนะครับหยิบยื่นให้กันนะครับอันที่สองก็คือ เราอยากจะเจอกลุ่มคนที่เล่นดนตรีร่วมกัน มาแสดง ความ รักที่มีต่อบุคคลคนหนึ่งซึ่ง ทำให้ มีการตื่นตัวในการ เล่นดนตรีในแนวร็อกแอนด์โรลพี่แหลมเหมือนเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับมีมานานแล้ว และแกกลับมาก็มาเล่นมาสร้างมีลูกศิษย์ลูกหามีคน ผมคนหนึ่งละที่ได้รับอิทธิพลจากพี่แหลมหลายๆอย่างจากที่แกนำเอาสิ่งที่มันเจริญบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มาในประเทศไทยเราก็เอาสิ่งที่มันสามารถสร้างให้เรา เดินต่อไปได้ครับ
วันนี้คนรักพี่แหลมก็มากันค่อนข้างแบบเยอะเลย
อะไรนะครับ
คนรักพี่แหลมมาค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ ทั้งศิลปินทั้งแฟนคลับ
ครับก็แสดงให้เห็นว่า อย่างน้อยคนยังเป็นห่วงพี่แหลมก็เยอะครับ เยอะมากครับผมว่าดีแล้วก็โดยเฉพาะชาวต่างชาติ เขาถือว่าดนตรีศิลปะดนตรีเนี่ยมัน ที่เราไม่เคยเข้าใจว่ากล่อมเกลา จิตใจคนได้อย่างไร คนเราจะฟังดนตรีเราจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มีความละเอียดอ่อนในการคิดในการสัมผัสของเรื่องที่มัน มีความ ละเอียดอ่อนเราจะฟังได้อย่างไรดนตรีนี้ทดแทนบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยสัมผัสดนตรีถ้าเราฟังให้ดีบางคนก็จะสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าเราจะพูดถึงต้นไม้พูดถึงเรื่องคนพูดถึงเรื่องการทำงานของคน ตั้งใจฟังให้ดีเราก็จะมีเรื่องเหล่านี้อยู่ ดนตรีเหล่านี้มันทำให้ มันยกระดับ ภาวะจิตใจของคนได้ครับ
อย่างอาการพี่แหลมวันนี้ค่อนข้างดีเลยดีขึ้นมากเลย
ดีเลยครับดีมากเลยครับดีมากๆเลยครับเพราะว่าได้คุณนกได้ หลานๆได้ พี่น้องทุกคน ที่รักพี่แหลมทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวของพี่แหลมก็ได้ยินจากสื่อของ เหล่านี้จากคุณนกด้วยที่ผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับผมขอชื่นชมคุณนกมากเลย ขอบคุณครับจริงๆครับ
พี่โนคะถามหน่อยค่ะเมื่อกี้เห็นไปเล่นดนตรีกีตาร์แทนพี่แหลมด้วย
ก็จริงๆผมเป็นเด็กตั้งเครื่องนะครับไม่ใช่นักดนตรีว่าวันนี้ ทำหน้าที่ เพื่อที่จะรวมตัวเอาพี่น้องซึ่งปกติแล้วจะไม่มีโอกาสได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้นั่นคือแหลมมอริสันกรุ๊ปที่เล่นอยู่ในพัทยาแล้วก็พี่โอให้โอกาสพี่โอประสานกับนายกเมืองพัทยาสมาคมดนตรีเมืองพัทยาทำให้เกิดงานวันนี้ที่สำคัญคือจะไม่มีคนมาเลยถ้าพี่น้องสื่อมวลชนไม่ช่วยกันประชาสัมพันธ์วันนี้ได้เห็นเลยว่าพวกเรา ได้ทำ สิ่งที่บุคคลที่เป็นที่รักและเขาทำความดีให้กับวงการดนตรีมาตลอดชีวิตเนี่ย แม้ว่าท่านจะไม่ได้รับศิลปินแห่งชาติ แต่ผมว่าท่านเป็นศิลปินที่อยู่ในใจพวกเราทุกคน และนี่มันแสดงให้เห็นเลยครับว่า เงินไม่ใช่ปัจจัยหลักในการทำงานนี่คือความรักของทุกคนที่รวมใจกันทำให้เกิดวันนี้ต้องขอบคุณศิลปินทุกคนมากครับขอบคุณพี่น้องสื่อมากทุกคนครับ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องการบริจาคเงินช่วยเหลือพี่แหลมด้วย
ก็จะมีคนที่ร่วมกันทั้งโอนนะฮะแล้วก็มีการประมูลกีตาร์ ซึ่งเป็นกีตาร์พิเศษปี 70 เก็บเอาไว้นานแล้วเป็นของพี่แหลมแล้วก็จะมีลายเซ็นของศิลปินทุกคนพยายามเซ็นแล้วก็จะเอากีตาร์ตัวนี้ประมูล ไม่ว่าเงินที่มีจากเสื้อยืดจากกีตาร์หรือจากการโอนทุกบาททุกสตางค์ก็จะเข้ากองทุนแหลมมอริสันเก็บเอาไว้พี่แหลมพี่แหลมจะใช้ไม่ใช้เราไม่รู้แต่เราอยากจะแสดงถึงน้ำใจที่พวกเรามีต่อพี่แหลมครับ
เห็นคนมาเยอะขนาดนี้หายเหนื่อยไหมพี่นก
ผมไม่รู้สึกเหนื่อยเลยตั้งแต่ทำงานนี้มาก็บอกพี่โอ้นะฮะอยู่เบื้องหลังเนี่ยรวมนักดนตรีทั้งหมดมาพี่โอ้
มันคือ ลมหายใจอ่ะมันเป็นลมหายใจของพวกเรา มันไม่เหนื่อย มันไม่รู้สึกเหนื่อย มันเป็นสิ่งที่เราทำประจำอยู่แล้ว เล่นดนตรีก็เป็นลมหายใจ ในเส้นเลือดของเรา ลมหายใจของเรามันเป็นดนตรี การจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราจะ สื่อสารบางสิ่งบางอย่าง เราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยครับ ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย นี่เป็นเรื่องจริงครับ เห็นว่าเราทำงานหนัก แต่ไม่เหนื่อย เพราะว่ามันส่วนหนึ่งเราอยากจะทำอย่างที่เราบอกกล่าวมาข้างต้นนะครับ อยากจะทำเรื่องเหล่านี้ แล้วเราก็ได้สัมผัสกับมีเพื่อนพี่น้องๆเพื่อนรักมาช่วยพี่แหลมกัน ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
อยากเห็นเมื่อกี้มียกเค้กไปเซอร์ไพรส์
ฮะ
ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์บนเวทีอะค่ะพี่แหลม
โอเคใช่ไหม
ใช่เค้ก
ก็จริงๆอ่ะต่างคนต่างทำเค้กมาเยอะมากเลยนะฮะวันนี้ยกขึ้นไปได้แค่ไม่กี่อันต้องขอโทษด้วยก็เป็นความตั้งใจของน้องแนท แล้วก็ทีมที่จัดงานในวันนี้ก็ทำเค้กมาแล้วทุกคนก็ทำกันหมดเลยแล้วทุกคนก็เตรียมของเตรียมเงินเตรียมอะไรกันมามากมาย อันนี้มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าคนเราถ้าเราทำความดีถ้าเราเป็นที่รักของทุกคน คุณไม่ต้องร้องขอเลยครับทุกอย่างมันจะหลั่งไหลมาถึงคุณนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของพี่แหลมตั้งแต่พี่แหลมหนุ่มๆมาจนถึงปัจจุบันนะ
นอกจากงานวันนี้ยังจะมีคอนเสิร์ตอีกที่รวมตัวเหมือนของพี่แอดคาราบาว
ก็อันนี้พี่โอฮะ
ก็แอดจริงๆแอดจะมาร่วมงานนี้นะครับ แต่ว่าติดงานส่วนตัว แอดบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวกูจะจัดให้พี่แหลมกับเล็กคาราบาวที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาแจ้งวัฒนะในวันที่ 5 กันยายนก็บอกโอเคไม่เป็นไร
อันนั้นก็คือรวมตัวพี่น้องชาว
แล้วก็ ทางโน้นใช่ก็จะเป็นกลุ่มของดนตรี ที่รักพี่แหลมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
เป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตใช่ไหมคะ
ครับเป็นดนตรีอ่ะทั้งชีวิตหรือว่าเป็นดนตรีเพื่อ
ก็คือรวมกันหมดเหมือนกันเพื่อพี่แหลม
จรรโลงนะครับ
อ๋อ โอเคงั้นฝากหน่อยค่ะถึงงานวันที่จะถึงวันที่5 กันยาค่ะ
ก็วันนี้กันยายนนะฮะพบกับคาราบาวเต็มวง พงศิษฐ์เต็มวงพงเทพโดนชำนาญทอมดันดีไข่มาริโฮน่าชออ้นนะบางช้างแล้วก็สายหลายๆสายของพี่แอดมาไม่ได้วันนี้ก็เลยขอชดเชยในวันที่5กันยายนที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงสาขาแจ้งวัฒนะใครสะดวกนะครับเรียนเชิญนะครับกับคอนเสิร์ตรวมน้ำใจสู่แหลมมอริสัน ครั้งที่2ครับ
ซื้อบัตรค่ะซื้อบัตรอะไรก็ได้
บัตรรับที่ด้านหน้างานเลยนะฮะไปซื้อได้ที่หน้างานนะฮะผมยังไม่รู้บัตรราคาเลย ต้องพี่แอดนะฮะที่พี่แอดเตรียมตัวเต็มที่เลยผมไม่เคยเห็นพี่แอดทำ spot ด้วยตัวเองนะเอามือถือตัวเองถ่ายตัวเองทำเป็น spot เดี๋ยวท่านรอชมนะฮะจะเป็น spot ที่พี่แอดพูดเอง 100% กับตัวเองเลย พี่แอดถือว่าเป็นบุคคลที่เคารพพี่แหลมแล้วก็รักพี่แหลมทุกปีวันเกิดพี่แหลมพี่แอดจะมาแต่วันนี้บังเอิญว่า ติดงานซึ่งเขาจองล่วงหน้าเอาไว้นะฮะก็เดินทางกลับมาไม่ทันแต่เขาก็ชดเชยวันที่5
ครับ
กันยายนเรียนเชิญนะครับซึ่งวันที่5 กันยายนพี่โอไปปะ
ก็ต้องไปดูครับแต่เขาจะให้ขึ้นเรื่องหรือเปล่าว่าดูกันคงจะจอยกันสนุกสนุกนะครับเพื่อ ไปส่งกำลังใจ นะก็อย่างน้อยเขา คนแถบโน้นแถบกรุงเทพมาตรงนี้ไม่ได้เราก็จะไปกันที่โน่นกันนะครับไป